สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวสิงห์จะต้องใช้ความมุ่งมั่น ใช้ความเข้มแข็งพยายาม มากขึ้นเรื่องของสติปัญญานะคะ ความอดทนในการทำงาน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทั้งกับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะถูกขโมย ถูกก๊อปปี้ผลงานนะคะ หรือว่าถูกเมาส์ ถูกนินทาลับหลัง หรือมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่จริงใจจริงๆนะคะ คุณอาจจะมอง เห็นผิดพลาดนะคะ ทำให้มาเสียใจหรือทำให้มาทราบทีหลังก็ทำให้ชาวสิงห์เฮิร์ตได้นะคะ เรื่องของการทำงานอย่างที่บอกก็ระวังเรื่องการถูกขโมย การถูกก๊อปปี้ผลงานต่างๆนะคะเอาผลงานของเราไปเคลมว่าเป็นผลงานของตัวเองนะคะ เรื่องของชื่อเสียงที่ชาวสิงห์ต้องกอบกู้ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของข่าวเมาส์มอยต่างๆ หรือว่าเรื่องของ สังคมนะคะ การทำงานเนี่ยจะต้องระวังเรื่องของความไว้ใจนะคะ อาจจะมีเรื่องของคดีความหรือเรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะว่าคนอื่นเป็นคนทำนะคะ ทำงานไม่เรียบร้อยหรือก่อปัญหาให้เรานะคะ บานปลายทีหลังนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงทุกอย่างนะคะ แต่ว่าการลงทุนเนี่ย พยายามอย่าเก็งกำไรนะคะ หรือว่าลงทุนเงินหนักๆ โดยที่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ การเล่นหุ้นต่างๆนี่ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนะคะเดี๋ยวอาจจะทำให้ลงทุนแล้วใช้เวลานานกว่าจะได้กำไรนะคะ บางคนระวังข้าวของเสียหายอยู่ดีลืมกระเป๋าตังค์ขโมยขึ้นบ้าน ลืมล็อกกุญแจรถนะคะ ลืมล็อกบ้าน ของมีค่าสูญหายได้ต้องระวังในช่วงนี้ สุขภาพระวังโรคช่องปากนะคะ ฟันผุ ผนังแก้มอักเสบนะคะ หรือว่าจากความเครียดเนี่ยทำให้ เกิดแผลผุพองในช่องปากได้ง่ายอะไรแบบนั้น แล้วก็เรื่องของทางเดินอาหารด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ระวังรักคนไม่โสดนะคะ คนที่ เจ้าชู้เข้ามาติดพันหรือเราเองที่เจ้าชู้ก็ได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วระวังเรื่องของมือที่3 การพูดจากันที่น้อยลง อาจจะทำให้เรื่องบานปลายได้แบบนั้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ